อยู่ครับ เอาครับ ไทยเสิร์ฟครับปลื้มจิต เสิร์ฟมา ไม่ค่อยดีครับ เรายังรองไว้ได้ ต้องแก้ไขไปครับเป็นโอกาสของเวียดนามแล้วมาจากแดนหลังครับเอาละครับเรายังแก้ไว้ได้อีก แดนหลังของเรา เกมนี้ ยังไม่มีโอกาสชัดๆครับเจอหอคอยเราอีกแล้วครับ หมายเลข19ครับชัชชุออน นี่ครับช่วยกันบล็อกครับ ทั้งชัชชุออนทั้งทัดดาวครับช่วยกันครับ
แต้มส่วนใหญ่จะได้จากบล็อกนะครับ2คนนี้
ครับปลื้มจิตเสิร์ฟ เอาเสิร์ฟดีด้วยเอาเข้ามาที่หัวเสาครับตัวทำคะแนนของเขาเอาครับโดนบล็อกของเราครับแต่ลูกมันล้นออกไปครับเป็นแต้มของเวียดนามครับ ตันทิทรวยครับนี่ฮะกัปตันทีมคนเก่งครับ แต้มก็มาจากเธอนี่แหละครับของเวียดนาม โอ้โหเราจะแก้ไว้ได้ครับเกือบเสียไปแล้วครับเอาครับเวียดนามจะทำได้หรือเปล่า ครับ เอาครับโอกาสของเรามาแล้ว หัวเสาครับแหมฝังลูกนี้ลงไป ไม่มีปัญหาครับชัชชุออนอีกแต้มหนึ่งของทีมไทยครับ เกือบจะเสียแต้มไปแล้วครับสำหรับทีมไทยแต่ช่วยๆกันนี่นะครับนี่ฮะกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วก็ทำแต้มได้ครับชัชชุออน
จังหวะเทคขึ้นตบดีมากนะครับ
เสิร์ฟดีครับ นี่ครับโดนหอคอยอีกแล้วครับทัดดาว
ไม่ลงครับบอลเร็วของเวียดนามครับแม่เราดักอยู่แล้วครับ
นี่ครับขึ้นมากัน2คนครับนี่ครับขึ้นมา แล้วก็เป็นโดนบล็อกนะครับของทัดดาวลงไป เกมนี้นะครับเซตนี้เราได้คะแนนจากการบล็อกนะครับหลายแต้มเลยทีเดียวครับ ครับนุสลาเสิร์ฟ ทัชบอลโอ้โหนี่ฮะ
20-12นะครับ
Substitution for Vietnam, number 11 out, number 20, Lê Thị
เปลี่ยนนะครับเวียดนาม
เอาหมายเลข 20 เข้าไปครับเลทีฮองครับ
Hong in.
แล้วก็เหวียนที่ส่วนนะครับออกไป อีก5คะแนนครับเราจะคว้าเหรียญทองครับในซีเกมครั้งที่30ครับจากทีมวอลเลย์บอลหญิง ครับ โอ้ยนี่ฮะ นึกว่าเขาจะตบแรงครับกัปตันทีมนะ
ยังตามมาห่างๆนะครับเวียดนาม
ประมาทเกินไปครับสำหรับ แต้มนี้เอาครับไม่เป็นไรครับยังห่างกันอยู่7คะแนนครับ หนูที่เว เสิร์ฟมาโหเสิร์ฟดีด้วยโอ้โห อ้าว
รับแล้วล้นนะครับผู้เล่นของเราน่าจะไปโดนเน็ตนะครับเป็นคะแนนของเวียดนามครับ
หลูที่เวครับเสิร์ฟ โอ้โหจะล้นอีกแล้วครับแหมแต่ว่าเรายังดีอยู่ครับ เกือบล้นไปสำหรับบอลนี้
คือบอลแรกเหมือนจะล้นแต่ว่าแก้ไขดีครับทัดดาวนะครับแล้วตรงนี้ก็โดนบล็อกของเวียดนามด้วยครับแต่ก็ลงอยู่ดีนะครับ
แต้มของพิมพิชยาครับเอาละครับ วิลาวันครับเสิร์ฟ บอลของเขานี่นะครับเล่นมาอย่างเร็วครับหมายเลข15ครับทำแต้มครับเวียนที่ตริน ตีฝ่าวอล์กบล็อกลงไปครับ
เขาทำคะแนนได้เท่ากับ2เซตที่ผ่านมาแล้วนะครับ15คะแนนต้องดูว่าจะ ได้เพิ่มมากน้อยแค่ไหนนะครับเวียดนาม
นี่ครับเท่ากับ2เซตที่ผ่านมาแล้วนะครับดูนะครับว่าจะสูงกว่านี้อีกหรือเปล่า15แต้มหรือเปล่า ครับไทย ครับแหมหยอดง่ายๆครับออนอุมา ครับพาบอลไปง่ายๆครับ ไม่ต้องแรงเวียดนามนี่ขึ้นบล็อกนะครับแต่ไม่อยู่ฮะ
ขออีก3คะแนนนะครับ จะ ได้เหรียญทองนะครับ
เอาละครับเปลี่ยนเอาหมายเลข15ครับมาริกากันทองลงมาแทนทัดดาวนึกแจ้งครับ นะครับมาริกา
ได้ลงมาช่วงท้ายของเซตตลอดนะครับลิกา
โอ้โหนี่ครับแรงยังดีอยู่ครับมาริกาครับเสิร์ฟล้นออกไปเลยครับ
ล้นครับ
เอาละครับ
ไม่เป็นไรครับ
แต่มีมากกว่า2เซตที่ผ่านมาแล้วครับ16คะแนนแล้วครับสำหรับเวียดนาม
แต่คะแนนก็ยังห่างกับเราอยู่พอสมควรนะครับ
เรที่ฮงส่งมาครับ เราเอาละฮะ
เหมือนจะสุดปลายมือนะครับแต่ว่าสุดท้ายกลายเป็นแก้ไขแล้วดีนะครับ
กลายเป็นดีไปครับบอลนี้นี่ครับสุดปลายมือครับ
นี่ครับ
นี่ครับแต่เป็นดีของเราของปลื้มจิตไปครับแหม เกือบไปแล้ว
เดี๋ยวยิ้มแบบเขินๆเลยครับปลื้มจิต
เกือบไปแล้ว
คือดูสุดปลายมือกลายเป็นหยอดเลยครับ
ครับพรพันธ์เกิดปราดลงมาครับ เอาฮะ
อีก2คะแนนเท่านั้นครับ จะเป็นเหรียญทองที่2ของวอลเลย์บอล
เอาครับโอ้เลยฮะ
เบาครับ
แหมที่ลงมาใหม่นี่ครับเหมือนกันเลยครับเสิร์ฟออกหรือไม่ก็เสิร์ฟติดเน็ตครับเอาครับให้แต้มของเวียดนามไปครับ เวียนที่ตรินเสิร์ฟ ได้ครับ ครับโดนบล็อกเวียดนามแต่ลูกมันฉลอก ออกไปครับ
Gold Medal Point แล้วครับ ของ ทีมชาติไทยครับ อีก1คะแนนครับจะจบ3เซตรวดแล้วก็เป็นเหรียญทองครับ championship point นะครับ
ครับเอามาได้สัมผัสเกมบ้างครับเอาวัชริยาลงมาครับ เอาครับ championship point ครับ golden โอ้โห
โอ้โหแล้วฝังเลยครับแม
แล้วโอ้โหนี่ปิดได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวครับด้วยการเสิร์ฟ
่
ace ครับ
โอ้ลงมาแล้วเป็น กระโดดเสิร์ฟลงท้ายคอร์ตแล้วก็เป็นแชมป์ครับวอลเลย์บอลหญิงของเราครับตามคาดเลยครับ
3 เซตรวดครับ ชนะไปอย่างขาดลอยครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจบซีเกมคราวนี้ไม่เสียเซตให้ทีมใดเลยครับ
ใช่ครับ 25-15 25-15 แล้วก็ 25-17 ก็ย้ำแค้นเวียดนามได้อีกครั้งนะครับ ถือว่าเป็นผลงานที่ ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ วอลเลย์บอลนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้จาก ประเภทวอลเลย์บอลชายหาดหญิงนะครับแล้วก็1เหรียญเงินจากวอลเลย์บอลชายหาดชายนะครับ แล้วนี่มาได้เพิ่มอีกเหรียญนะครับ